สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูจะมาระบายสีภาพแฟชั่นนะคะ ให้ชมกันต่อนะคะจากคลิปสั้นนะคะ short สั้นนะคะ เราก็จะมาระบายให้เสร็จภายในคลิปนี้นะคะ ครูก็มาลงให้ทุกคนได้ มีแรงบันดาลใจกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ ใช้ยางลบนะคะ ซับ รอยดินสอออกหน่อยนะคะยางลบคาร์บอนนะคะ ยางลบคาร์บอน หรือยางลบดินน้ำมันนะคะครูปูเรียกติดปากยางลบดินน้ำมัน ก็ซับออกไปเลยนะคะ วันนี้ก็ ระบายด้วย สีน้ำตาล ลงช่วงผมนะคะแล้วก็ สีเนื้อ ลงช่วงแขนนะคะ ระบายช่วงแขนช่วงมือนะคะให้เรียบนะคะอันนี้ครูก็สเก็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจาก ไม่ได้มาสเก็ตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะแต่ก็จะมาลงสีนะคะในคลิป ให้เสร็จนะคะ ก็ ผสมสีเหลืองลงไปหน่อยนะคะ ผมนะคะ ผสมสีเหลืองลงไปช่วงผมนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มมา ตัด ตรงนี้ก็เป็นแสงเงา สีเข้มนะคะ เราก็มา ระบายช่วงปากกันนะคะ ลงสีแดง ช่วงปากนะคะตัดเส้นขึ้นมานะคะ ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะคะ พู่กันเบอร์ศูนย์นะคะ เน้นช่วง เน้นช่วงตาขึ้นมาใหม่นะคะ ลงเส้น ขนตา หางตานะคะ ช่วงเงาตรงผมตรงนี้นะคะจะเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ลงแสงเงาของผมนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ กรอบหน้า ดวงตา เน้นดวงตานะคะ ช่วงคิ้ว จากนั้นเราก็ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น ตัดเส้นเน้นโบขึ้นมานะคะ เน้นโบขึ้นมา ระบายช่วงเงาสีเข้มนะคะ สีดำ ช่วงหมวกด้านใน ตรงนี้จะเป็นแบ็คกราวด์ด้านหลังนะคะ เราใช้ตัดเส้นขึ้นมาเลยนะคะ ใส่แสงเงาช่วงแขนนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาช่วงแขนเสื้อนะคะ ขาดออกมานะคะ อันนี้จะเก๋ๆหน่อยนะคะ ลงช่วงเงาผมด้วยนะคะ ส่วนเสื้อนะคะจะเป็นสีเหลืองนวลๆหน่อยนะคะ สีเหลือง สีเหลืองกากีนะคะ สีเหลืองกากี ใช้สีเหลืองนะคะ ผสมขาวลงไปหน่อยนะคะ เราก็จะได้สีเหลือง กากีนะคะ ตรงนี้เว้นช่วงหัวไหล่นะคะ ตรงต้นแขนนะคะ เป็นสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอไป <laughs> อุ้ยไม่ใช่ เป็นสีเนื้อนะคะ ปุ๊บก็ พูดสับสน ไปได้นะคะ ต่อไปกระเป๋านะคะ ช่วงกระเป๋าก็ออกสีเหลือง กระเป๋าสะพายนะคะ เราก็ ลงกระเป๋าสะพาย ครูปูมาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นกัน ต่อไปเราก็ ลงสี เหลือง น้ำตาลนะคะ ลง ลงน้ำตาล ช่วงกระเป๋านะคะ ช่วงเงากระเป๋า ส่วนชุดนะคะ ชุดกระโปรง ลงสีน้ำตาลแล้วก็เงา เหลืองนะคะ นี่นะคะครูก็ มองเห็นไหม นี่นะคะพอดี ขา วาดแค่ ช่วงกระโปรงนะคะ จากนั้นเราก็ เพิ่มสีเขียว ลงไปนิดนึงนะคะ ตรงขอบนะคะ เราก็เน้น ช่วงกระเป๋าขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ลงสายกระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาแขน ใส่แสงเงาขึ้นมานะคะ ลงช่วงรอยจีบลึกของกระโปรงนะคะ ให้ให้เข้มขึ้นนะคะ ลงสีดำนะคะ จากนั้นก็ค่อยมาตัดแสงเงาช่วงกระเป๋านะคะ เราก็ลงช่วงสีเหลืองเข้มนะคะ ครูก็ลงสีแสงเงานะคะ ให้ทุกคนชมกันนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ช่วงหูนะคะ เราก็เน้นขึ้นมาด้วยสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดง ลงช่วงหูขึ้นมานะคะ ส่วนจมูก เน้นขึ้นมา แล้วก็ระบายช่วงใต้ตานะคะ เป็นแบบผิว ผิวโดนแดดนะคะ ต่อไปเราก็มาตัดเส้นนะคะ เรามาตัดเส้น สีดำ ตัดเส้นช่วง กระเป๋านะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นขึ้นมานะคะ เป็นสาย กระเป๋านะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ช่วงผมด้านในนะคะ ให้เราระบาย เข้มขึ้นมา ระบายสีเหลือง ให้ทั่วกระโปรงเลย อันนี้แบบแนวสเก็ตสีน้ำนะคะ ใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ลอง หาภาพแฟชั่นจากหนังสือนะคะ มาฝึกกันดูนะคะ เราก็จะเน้นแสงเงา มองเห็นไหมคะ ช่วงกระเป๋านะคะ ส่วนช่วง แขนนะคะ เราก็เน้น ขึ้นมานะคะ เดี๋ยว กูจะใช้ Liquid นะคะ Liquid Paper ลงนะคะ นี่ก็จะแบบลงสีขาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ Liquid Paper ลงกันนะคะ เป็นแบบเหลือบทองหน่อยนะคะ คุณก็จะใช้ Liquid Paper นะคะ ลงนะคะ ช่วงกระโปรงนะคะ ใช้ Liquid นะคะ ลงช่วงกระโปรงเหลือบนะคะ ส่วนช่วงฟันเราก็เน้นขึ้นมาใหม่นะคะ ให้ฟันดูขาวขึ้นเดี๋ยวนะคะ ครูใช้สีโปสเตอร์นะคะ ลง ลงช่วงฟันนะคะ เน้นฟันขึ้นมานะคะ ให้ขาวขึ้นนะคะ ใช้สีโปสเตอร์นะคะ ลง สีโปสเตอร์สีขาวนะคะ เน้นฟันขึ้นมา ให้ฟันขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่แววตาให้หน่อยนึงนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ paper เอ่อ liquid paper นะคะ ลงนะคะ ก็จะดูแบบกระโปรงมีความเหลือบนะคะ เหลือบสีทองนะคะ ลงแสงเงานะคะ ช่วงแขน ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมา ส่วนช่วงผมนะคะ ลงลากเส้นด้วยสีน้ำตาลแดงอีกหน่อยนะคะ ช่วงนิ้วมือก็ตัดเส้นนะคะ ด้วยสีน้ำตาลแดง วันนี้ครูก็มา วาดในคลิปนะคะ ให้ชมกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ รับแรงบันดาลใจนะคะ ในการ ที่จะวาด รูปนะคะ ด้วยสีน้ำภาพแฟชั่นนะคะ เรา วาดสีน้ำภาพแฟชั่นกันนะคะ ตรงนี้เป็น ช่วงแขนนะคะ โผล่ออกมานะคะ ลง เงาลึกหน่อยนะคะ ลงเงา ช่วง นะคะ ใช้สีดำผสม น้ำให้เจือจางหน่อยนะคะ หมาดๆ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกัน ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ใน การวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ